พี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะ อากาศกำลังเปลี่ยน มื้อนี้หนาวจ้ะพี่น้องหนาวเย็น แอนกำลังสิย่างไปรับใบยาเนาะจ้ะ Rezept เนาะจ้ะ Abholen หนาวพี่น้อง ถนนก็โล่ง พูน มาย่างไปเป็นหมู่ข่อยพี่น้อง เสียงลมวีวีอยู่ ห่อแหนมออกมาย่างเฮ็ดงานอีกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ลม อยู่นี่คันสมมุติว่าสิมาหาหมอ ก็ต้องมาโทรมาเนาะจ้ะมาจองคิว จองคิวแล้วก็สมมุติมีประวัติอยู่เขาก็ ยาเบิดหรือว่าจั่งซี้จั่งใด ก็มารับยาแทนเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละงานของข่อย ข่อยกำลังมาหา ใบมาหาหมอจ้ะ มารับใบรับ Rezept ใบสั่งยาเนาะจ้ะ ไข้อยู่นี่เขาบ่ได้ตรวจอยู่นี่จ่ายอยู่นี่ได้ยานะพี่น้อง ต้นนี้คือยังต้นงอนไก่จ้ะพี่น้อง เก็บบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่ง อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี ขับรถบ่เป็นนำเขาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาจักรยานมาก็ เสียแล้ว ย่างเอา ออกกำลังกายนะ แต่หั้งหนาวแอนลืมเอาถุงมือออกมาพี่น้องนี่ โรงพยาบาลเนาะจ้ะ แอนก็สิใส่ แมส ตอนนี้แอนเว้าบ่ค่อยถนัดเด้อพี่น้องเอ้ย แอนก็สิใส่แมสอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ โรงพยาบาลคนป่วยหลาย แต่แอนถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังได้ยินเสียงรถวีวอนะพี่น้อง แอนก็สิมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ ว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งแอนเฮ็ดงานแบบใด คนแก่จั่งซี้เพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็มานำบางเทื่อเพิ่นก็บ่มานำเนาะจ้ะ แอนก็สิมา ข้างในนี่เป็นหมอเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นจ้ะ ต้นอันนี้หอมหอมนี่พี่น้อง ดอกไม้งามๆพี่น้อง มันสิเป็นใบแบบนี้เนาะพี่น้อง แอนก็บ่สามารถเอาให้เบิ่งได้เนาะข้างหน้าชื่อเพิ่น แต่ว่าเป็น มารับ ใบเรเซปเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ไปรับใบยาใบเรเซปเนาะจ้ะใบหมอใบสั่งยาหมอก็สิไปเอายาเด้พี่น้อง แอนก็สิใช้เวลาประมาณย่างไปก็ ไปกลับก็ครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง แอนก็เก็บภาพบรรยากาศ ลมวีวีจ้ะพี่น้อง หนาวนะจ๊ะ มื้อนี้8 องศานะจ๊ะ เมื่อวานเก้าลดลงเรื่อยๆจ้ะ ขึ้นแน่ลงแน่นะพี่น้อง ใบไม้สิเริ่มผลิเริ่มร่วงแล้ว ต้นสนพี่น้อง แอนก็สิ นี่ก็สิเป็นโรงเรียนนะพี่น้อง เริ่มเพียงป.1 ป.2บ้านเฮานี่ละอันนี้ เขาก็สิมีหม่องล็อกล้อจอดจักรยานใส่หมวกกันน็อกสำหรับสกูตเตอร์เด็กน้อยนะจ๊ะพี่น้องเป็นโรงเรียน มอไซค์สีแดงนะ เวลาสิข้ามถนนอยู่นี่เขาก็สิมีหม่องให้กด ให้เด็กน้อยข้ามถนนนะจ๊ะเป็นลำเพื่อ กดติ๊กตัวนี้ สิเป็นไฟแดงให้เด็กน้อยข้ามถนน อันก็เก็บมาให้เบิ่งพี่น้องมอไซค์สวยๆ จะเป็นสนามเด็กเล่นนะพี่น้อง น้องหมากอีหยังบ่นี่ เป็นสนามเด็กเล่น เป็นโรงเรียนนะจ๊ะ ใบไม้กำลังร่วง อันนี้ก็สิเป็นต้นบักอันเกาลัดฝรั่งอีกหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้อง ทรงมันก็สิเป็น แบบนี้จงงงแกงแงงจังซี่ล่ะพี่น้อง เม็ดมันก็สิเป็นเม็ดน้อยๆมันสิมีสองสามแบบเนาะจ้ะ นี่แอนสิพาไปเบิ่ง สนามเด็กเล่น นั่งผ่อนคลายก็มีดอกมงดอกไม้ ยามมื้อแลงมันสิมีน้ำพุเด้พี่น้อง นี่มันนี่ เป็นสนามเด็กเล่นโล่ง เด็กน้อยก็สิเล่นรอพ่อรอแม่ พร้อมพ่อแม่มารับ มันสิเป็นน้ำพุออกมาเลยพี่น้องหม้องนี้ มันสิมีให้ที่นั่งเล่น ของให้เล่น แอนสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นอันทางลงบ่น่ะจ้ะ อยู่นี่เขาบ่ค่อยจะมีไต่ ใส่ บ่มีสะพานหลายปานใดเนาะจ้ะ เขาสิเฮ็ดใต้อุโมงค์เนาะจ้ะ ย่างลัดถนนไปข้ามไปฝั่งพุ้นเนาะจ้ะ แอนก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะ ศิลปกรรม แอนสิบ่ค่อยเข้าลงมาผู้เดียวดอกพี่น้อง ย้าน แอนก็สิมักย่างข้ามถนนเทิงๆเนาะจ้ะ มื้อนี้แอนสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง มันสิเป็นอุโมงค์ลัดใต้ เทิงๆหัวเฮานี่เป็นถนนนะพี่น้อง มันก็สิมีไปฝั่งพุ้น มันก็สิไปฝั่งนี้นะจ๊ะ จะเบิ่งศิลปะเขาเนี่ยเป็นหยังพี่น้อง ลวดลาย ที่แอนย่างมาเมื่อกี้นี่ สิพาขึ้นไปพี่น้อง นี่แหละงานประจำของแอนนะจ๊ะ สอดมาแล้ว ตะกี้เมื่อกี้เฮาอยู่ฝั่งพุ้นแม่นบ่พี่น้อง ตอนนี้มาฝั่งนี้แล้ว สิไปรับยาแล้วสิเอาไปให้ผู้เฒ่าเนาะจ้ะพี่น้อง บางมื้อก็ไปซื้อของ บางมื้อก็มารับใบลายเซ็ต บางมื้อก็พาเพิ่นออกมาช้อปปิ้ง มื้อนี้แอนมาเอารับใบเรเซปนะพี่น้อง แอนก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนี้ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สิเข้าไปรับยาแล้วก็จั่งสิไปบ้านเนาะจ้ะ รักษาสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแล้วเด้อจ้ะ